บรรยากาศอึมครึม บ่มีแดด เงียบเหงาบ่พี่น้อง ป่าในเมืองนอก แดดก็บ่มี ข่อยว่าข่อยเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง เฮ้ย ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกนี้งามอยู่ ว้าย ว้าย ตกใจ เฮ้ย ดอกนี้คือสิบ่เอาดอกเนาะ เพิ่นเฒ่าเลยไหม เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะ ป๊าด เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว สองดอก สามดอก สี่ดอก ป๊าด เฒ่าหรือยังเนี่ย เฒ่าหรือยังเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฒ่าเบิดแล้วแม่ สองดอกบักใหญ่เลย เฮ้ย อันนี้ก็เฒ่าแล้ว อันนี้ก็เฒ่าแล้ว อุ้ย อันนี้ก็เฒ่าแล้ว ว้าย ว้าย ตัวถากแม่ ข่อยว่าข่อยเห็นอีกแล้วพี่น้อง สองดอกอีก นี่อีก นี่อีกดอกหนึ่ง เฒ่ามี ลักออกแต่ยามไหนเนาะ เห็ดนี่ อุ้ย เอาได้บ่เลยนี่พี่น้อง เอาบ่เอาดี ปื๊ด เอาบ่เอาดีวะ ป๊าด ลอยออกแต่ยามไหนวะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้วแม่ โอ้ย มีแต่เฒ่าๆ แม่ เกิดแต่ยามไหนเนาะ เนาะ เนาะ นี่อีกสองดอก อ้าย สองดอก เฮ้ย สองดอกพี่น้อง โอ้ย งามคัก แต่เสียดายเนาะ เพิ่นเฒ่าถิ่มแหม ป่านี่อยู่ไกล บ่ได้มาแหม บ่ได้มาแวะเบิ่ง อุ้ย เฒ่าถิ่มเบิดแหม แต่เสียดายเนาะ เพิ่นเฒ่าถิ่มเบิดแหม ป่านี่น้อยหนึ่งเด้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดหลายหลายแหม เห็ดผึ้งเลือด อุ้ย ดอกนี่คืองามแท้ อุ้ย เห็ดเจิดเทินอยู่ ป๊าด เจ้าคืองามแท้ ป๊าด ป๊าด ดอกนี่แหม ป๊าด งามคักพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งแหม บ่มีหนอนนำ ปื๊ด ทากก็บ่มากินแหม เฮ้ย งามหาย งามหายดอกนี่แหม ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้อง มืดอึมครึมมาอีกแล้ว เฮ้ย ตกคู่มื้อคือเว็นหลายก็บ่ได้เข้าป่า เวลามาทีก็เห็ดเฒ่าถิ่มเบิดละพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่คือดอกใหญ่แท้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ตัวทากแหม เอ้ย ดอกนี่ อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเน่าแล้ว บ่เอาแล้วจ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าก็เน่าแล้ว เฒ่าแล้ว เบิ่งพี่น้อง เห็ดเดือดออกนี่ ออกให้เจินเทินจนเฒ่าแล้วแหม เบิ่งแหน่ ออกในถนน ออกข้างถนนเลย ป๊าด ข้อยว่าก็เห็นเห็ดผึ้งเลือดแบบแบบ เบิ่งแหน่ ป๊าด คือดอกใหญ่แท้ ปื๊ด พี่น้อง เบิ่งแหน่ เพิ่นเฒ่าแล้ว ป๊าด เฮ้ย ใหญ่หาย ป๊าด ใหญ่จนเฒ่า ปัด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  เสียดายเด้ ส่งฝนสิตกแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องตึมๆ กลับแล้ว กลับแล้ว เมือบ้านก่อนเด้อพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องตึมตึมตึม ฝนก็ตกมาแล้ว น้องแก้วกลับบ้านดีกว่า ป่าเห็ด ทางไปป่าเห็ด สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ดอกนี่แหม สรุปผลงานได้แค่นี้ กลับบ้านแล้วจ้า ฟ้าร้องฝนตกแล้วจ้า บ๊ายบาย นี่แหละจ้า เห็ดที่ยายแก้วไปเก็บมา เอามาตากแดด เอามาอันอบแห้งไว้ เดี๋ยวจะเอากลับไปเมืองไทย ผู้ใดอยากชิมเห็ดต่างแดนก็ติดต่อยายแก้วไว้เด้อจ้าเด้อ เห็ดเริ่มมาแล้วจ้า ยายแก้วก็ทยอยตากแดดเอาไว้จ้า สิเอาไปแจกทั้งเมืองไทยเด้อจ้าเด้อ